สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ในเวลาช่วงเย็นนะครับ กับ EC หนึ่งสี่ห้า ที่ผม สัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับว่า จะเอามาบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับงานลูกค้าของพี่อลามเป็นลำสุดท้ายแล้วนะครับลำนี้ ก็ทดสอบแล้วก็บินได้เป็นปกติเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดไฟนะครับ servo ยกพีเป็นของ เจ เอ็กซ์ Servo นะครับ มอเตอร์ทารอด สามพันห้าร้อย เค วี speed hobby wing หกสิบ นะครับ ตรงนี้ servo กันหาง เค ที ห้าหกห้า อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นกล่อง เอช วัน Box นะครับ เซต บินเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับ ก็จะมา test กับเจ้าตัว Chase สามหกศูนย์ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะเป็น ตรงนี้ตรงขาสกีด้านหน้าผมซ่อมแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยครับแน่นหนาเลย มีแค่ตำหนิตรงนี้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรง เดี๋ยวจะมาบินหงายท้องตีลังกาให้เพื่อนๆได้ดูแบบเบาๆนะครับ นะครับ ก็ ใช้ได้อยู่นะฮะ คือถ้าไม่ซีเรียสอะไรมากก็คือลำนี้ก็บินได้ปกติทั่วๆไปนะฮะ ชุดไฟเป็น เค เอส ที สองหนึ่งห้า นะครับ มอเตอร์การ์ดนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เค วี กล่อง K-bar น้ำเงิน แล้วก็ servo กันหางเนี่ยก็จะเป็น เค เอส ที เอ่อ ห้าหนึ่งห้า นะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะมาทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบินแบบเป็น เอช วัน Box ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะผมจะเอา Chase บิน สาม ดี ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วิทยุที่ใช้ก็จะเป็นวิทยุ ที สิบสี่ เอส จี นะครับ ของลูกค้าเองนะฮะ แบตแต่แบตใช้ สองพันสองร้อย นะครับ ในการบิน ผมจะบินแค่ hop นิ่งๆ โยกเดินทาง อ่า ซ้ายขวาไปมานะครับ แค่นั้นก็พอ return home ผมคงไม่ได้ทำเพราะว่า มันคงจะบินได้ไม่นานนะครับ เพราะว่าลำตัวค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง เพื่อนๆ เพื่อนๆจำไว้นะครับ ว่าเวลาที่เราเล่นฮอที่เป็นสเกลเนี่ย การที่มันจะบินให้ให้นานๆเนี่ยก็คือมันเป็นอะไรที่ยากนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวมันที่หนักขึ้นนะครับ เราก็ต้องเปิดรอบตามขึ้นไปด้วยนะครับ เปิดวิทยุนะครับ EC หนึ่งสี่ห้า นะครับ สับสวิตช์ขึ้นไปให้หมดนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัววงกลมเลขแปดนะครับ ตัวนี้ normal จี พี เอส return home นะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น arm motor นะครับ เสียบแบตนะครับ รอเซตตัว อ่า หลังจากที่เซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ สับสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ที่ตัวกล่องให้มันเป็นไฟสีเขียวค้างนะครับ ตอนนี้เราก็เอาหอไปตั้งไว้ตรงที่มันโล่งๆหน่อยนะฮะ รอสัญญาณไฟให้เป็น สีเขียวนะครับ ยังเหลืองอยู่นะครับ เหลืองกระพริบอยู่ รอให้มันเป็นเขียวนะครับ อ่า เขียวแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมที่จะบินได้เลยนะครับ หลังจากที่เขียวแล้วนะครับ เราก็ แหกสติ๊ก แบบนี้นะครับ ไฟเขียวก็จะกระพริบนะครับ แล้วเราก็สับตัวนี้เข้ามา ค่อยๆยกคันเร่งขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะปล่อยวิทยุได้เลยนะครับ หมุนหางนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ไปทางขวานะครับ เดี๋ยวถ้าเราจะลงนะครับ เราก็ค่อยๆหย่อนลงนะครับ หลังจากขาตะกี้แตะพื้นแล้วเราก็สับตัวนี้เข้าไปนะครับ สับตัวนี้คืนไป หลังจากที่ขาตะกี้แตะพื้นแล้วเราก็สับตัวนี้คืน มันก็จะหยุดการทำงานนะครับ ก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ EC หนึ่งสี่ห้า นะ เดี๋ยวคราวนี้มาทดสอบกับเจ้าตัว Chase สามหกศูนย์กันบ้างนะครับ แบบบินหงายท้องตีลังกานิดๆหน่อยๆนะครับ วิธีการใส่แบตก็ใส่แบบนี้นะครับ ใส่ตรงใต้ท้องแบบนี้ ขาสกีทางด้านหน้าก็ทำให้แข็งแรงแล้วนะครับ สาม ดี เบาๆนะครับ เพื่อทดสอบ หงายท้องเบาๆนะครับ โอเคพอแค่นี้ทดสอบแค่นี้พอนะครับ เดินทางนะครับ กับแบต หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็พอเล่นได้นะครับ ให้ไปหนึ่งก้อนนะครับสำหรับ เค ที เอส สามหกศูนย์ Chase ครับก็รีวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับตัว อี ซี หนึ่งสี่ห้า แล้วก็ ตัว Chase สามหกศูนย์ บินแบบหงายท้องตีลังกานะครับ ก็ พอได้อยู่นะครับสำหรับเอาไปฝึกบิน สาม ดี กับชุดไฟแบบนี้ พูดถึงนะครับลำเนี้ย ราคานะครับ ผมในคลิปที่แล้วผมไม่ได้บอกนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่สำหรับลำนี้ผมตั้งไว้ที่ แปดพัน นะครับ แปดพัน เนี่ยคือแค่ชุดไฟกล่องยกพีชมอเตอร์นะครับกันหาง servo อะไรเงี้ยก็ปาเข้าไป เจ็ดพัน แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น แปดพัน เนี่ยก็ถือว่ากับงาน mechanic แบบนี้นะครับ ซึ่งผมเอามาปรับตั้งค่าใหม่ แล้วก็แก้ไขในตรงจุดที่บกพร่องนะครับ ก็จะมีในส่วนของขาสกีหน้า ผมก็เอามาทำแบบให้มันแข็งแรงแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าผ่าน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่คิดอะไรมากนะครับ อยากได้ฮอไปบินเล่นในราคานี้ นะครับ ก็ ลำนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ กับ Chase สามหกศูนย์ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีงบประมาณที่น้อยกว่านั้น อยากได้จริงๆ ก็มาคุยกันนะครับ ว่าไหวที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ผมใจดีนะฮะก็คือ มาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs>